I'AURA BRAND เปิดตัวสุดยิ่งใหญ่ I'AURA Shining All Area The New Product Launch เรียกได้ว่าเป็นงานใหญ่แห่งปีของ I'AURA ที่ห่างหายจากการปล่อยผลิตภัณฑ์ใหม่ไปหลายปี ล่าสุด CEO ตัวแม่อายุน้อยร้อยล้านอย่าง แอน รุจิรามาน้อย หรือแอน I'AURA ทุ่มงบมากกว่า 3 ล้านบาท จัดทุกอย่างให้อย่างยิ่งใหญ่ พรีเมียมพิเศษสำหรับตัวแทนประเทศไทยและเมียนมา บอกได้เลยว่าห้างแตกของจริง พร้อมเปิดตัวอย่างเป็นทางการบุกตลาดสกินแคร์ทุกรูปแบบ งานนี้ยกทัพศิลปินและดาราชื่อดังทั้งฝั่งไทยและเมียนมา นำทีมโดยพระเอกหนุ่มสนยุกต์ ส่งไพศาล ไป่ทาคน,ลิลลี่ ภัณฑิลา สาวๆมิสแกรนด์เมียนมา คุณแทซุงเงียนเจ้าของมงกุฎในปีนี้ และคุณมีมีมิสแกรนด์ 2022 นอกจากนี้ภายในงานยังมีกิจกรรมและรางวัลให้ผู้ร่วมงานอีกมากมาย เรียกได้ว่า I'AURA ใจป้ำแจกแบบจุกๆจริงๆค่ะ
สำหรับงานวันนี้ก็รู้สึกว่าประทับใจมากๆนะคะ ที่ศิลปินทุกคนนะคะเข้าร่วมงานนี้อย่าง happy มากๆนะคะ เพราะว่าแฟนคลับมากันเยอะมากๆค่ะ แล้วก็ขอบคุณทั้งลูกค้าเมียนมาแล้วก็ลูกค้าในไทยมากๆนะคะ ที่สนับสนุน I'AURA มาตลอดค่ะ ก็รู้สึกประทับใจค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ให้เกียรติร่วมงานกับ I'AURA นะคะ ก็รู้สึกว่าทุกคนเนี่ย พิเศษมากๆนะคะ ที่มาร่วมงานนี้เพราะว่าแอนตั้งใจมากๆนะคะ ทุกรายละเอียดก็คือดูงานเองทั้งหมดเลยค่ะ สินค้าที่เปิดตัวไปนะคะ เป็นดีเมนโทนเนอร์แล้วก็ลาเมล่าครีมเจลนะคะสองตัวนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์นะคะสำหรับคนผิวแพ้ง่ายค่ะ ไม่มีน้ำหอมแอลกอฮอล์พาราเบนนะคะ ช่วยในเรื่องของผิวกระจ่างใสค่ะ แล้วก็ทำให้ผิวหน้าของเราสุขภาพดีด้วยค่ะ การตลาดนะคะ ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่ทำมานะคะ อย่างที่บอกเลยว่า 9 ปีเราไม่เคยมีพรีเซนเตอร์เลยนะคะ เราขายกันแบบปากต่อปากนะคะ แล้วก็ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำตลอด เพราะฉะนั้นนะคะ สินค้าของเรานะคะ จะเป็นสินค้าคุณภาพนะคะ แล้วก็ราคาที่เหมาะสมค่ะ เรายังจะโปรโมทนะคะ ต่อไปค่ะ แล้วก็สามารถโปรโมทผ่านสื่อต่างๆนะคะ
น้ำมาเลย
ทางช่องทางโซเชียลทั้งไทยและก็ต่างประเทศค่ะ
เป็นตัวผลิตภัณฑ์อะไรอะคะ
ค่ะสินค้าของ I'AURA นะคะ ที่ขายมาตลอด 9 ปีนะคะ แล้วก็เป็น product นางฟ้าของเราเนี่ยมีอะโลเวราเจลแล้วก็กันแดดนะคะสองตัวนี้นะคะอยู่มาตลอดนะคะ 9 ปีไม่เคยมีพรีเซนเตอร์เลยนะคะ แล้วก็เป็นการตลาดที่แทบจะใช้งบน้อยมากๆเลยค่ะ เพราะว่าลูกค้าซื้อซ้ำตลอด
รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติค่ะ คือจริงๆแล้วเคยเริ่มงานกับคุณแอนไปแล้วหนึ่งรอบค่ะ แล้วนี่ก็คือรอบที่สองแล้ว แล้วก็กระแสตอบรับดีมากๆ จริงๆ แล้วแฟนคลับพม่าคือน่ารักมากๆจริงๆค่ะ
ผมก็รู้สึกว่า เหมือนกับว่าชื่นชมเขามากๆนะชื่นชมน้องแอนมากเป็นคนที่แบบเริ่มธุรกิจตั้งแต่เด็กๆแล้วก็แบบประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้คือแบบเป็นกำลังใจให้แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเด็กรุ่นใหม่หลายๆคนเลย
ขอบคุณนะคะ
ครับ
อันนี้หนูเป็นน้องใช่ไหม
เป็นน้องพี่เป็นพี่
คือหน้าเด็กมากๆเลย
พยายามอยู่ครับ
ก็
အာဒီနေ့ဒီပွဲလေးလာတက်ရတာအရမ်းဝမ်းသာတယ်ပြီးတော့ I'AURA နေပြီးတော့အခုလိုမျိုးတကူကဖိတ်ပေးတဲ့အတွက်လည်းကျေးဇူးအများကြီးတင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းပြောချင်ပါတယ်အဓိကတော့အမောက်ပဲ။
ค่ะสำหรับประเทศไทยนะคะ เราก็มีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะคะ ทั้งเมียนมาในไทยนะคะ แล้วก็ทั้งตัวแทนไทยค่ะ ถ้าตัวแทนไทยนะคะ สามารถติดตามช่องทาง TikTok ได้เลยนะคะ เยอะมากๆนะคะ จะมีการปักตะกร้า TikTok ไว้นะคะ แล้วก็เพจ I'AURA Thailand ค่ะ ถ้าเมียนมาสามารถติดตามที่เพจ I'AURA Myanmar by CEO ได้เลยค่ะ
เมตานิวส์ครบสดทุกข่าว